Tembak-tembak pangana jang pake lama, jang kakak kita cuma bagara.
เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง BreemzaBreem กันเลยแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire เป็น ep ที่ ห้า กันนะครับ ก็จะมาเล่นในโหมด สี่ วี สี่ กันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปกันเลยครับ ก็เริ่มกันแล้วนะครับ ก็ ไปหาศัตรูกันเลยนะครับ โหมด สี่ วี สี่ ผมเคยเล่นไปแล้ว คนที่เคยดูเนี่ยก็จะรู้นะครับหรือคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็จะรู้เหมือนกันนะคะว่าเล่นยังไง ตรงนี้โดนเลย ก็อาจจะต้องเงียบๆหน่อยนิดนึง ใช้สมาธิเยอะหน่อยนะครับ
First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
โอเคนะครับ ก็จัดการไปได้ เอ่อ เป็นคะแนนหนึ่งต่อศูนย์นะครับ เมื่อกี้ก็อาจจะเงียบหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้สมาธิเยอะ ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ซื้อของเตรียมอะไรกันเอาไว้ก่อนเลย เกมเริ่มแล้วก็ลุยกันเลยครับ เสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนิดนึง ก็ผมนอนน้อยนะครับ เสียงก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ผมประมาทไปนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ก็เลยถูกจัดการหน่อยนะ แต่ก็มีเพื่อนมาช่วยเราแล้วนะครับ อ่ะ ไม่ช่วย
First blood.
อ๋อนี่ศัตรู
Double kill.
แล้วเราก็แพ้ไปเป็นคะแนนหนึ่งต่อหนึ่งถือว่าเสมอกันแล้วนะครับ ใครที่มาดูคลิปผมเนี่ย ก็อย่ามาว่าผมนะครับ เรามาเอาคืนกันจากรอบที่แล้วกันเลยนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ก็ เมื่อกี้ก็จะจัดการไปได้แล้วนะครับทีมศัตรูเก่งมากเลยนะครับ ก็ต้องยกย่องให้เลยว่าเก่งจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ทีมเราเหลือเพียงแค่สองคนเองนะครับ ที่ยังคงรอดชีวิตกันอยู่นะครับ ส่วนทีมศัตรูก็เหลือหนึ่งคนแล้วนะครับ
Triple kill.
แล้วก็ชนะมาได้แบบฉิวเฉียดเพราะเพื่อนเลยนะครับ ก็ขอชื่นชมเพื่อนด้วยนะครับ
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ของอยู่นี่
โอเคครับ ครั้งนี้เราต้องเป็นฝ่ายที่ ได้จัดการมั่งนะครับ เราจะให้เพื่อนแย่งซีนของเราไม่ได้ครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood. Double kill.
อ้าว เราได้จัดการแค่หนึ่งคนเองเหรอเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวโดนเพื่อนแย่งซีนอีกแล้ว
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ก็เรามาอัปเกรดชุดเกราะกันหน่อยหน่อยนะครับ เมื่อกี้พูดติดอ่างเลยนิดนึงก็ เขินๆนิดนึงนะครับ เวลาทำคลิปก็ เอ่อเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำนานแล้ว นานๆทีผมก็จะมาทำคลิปนะครับ ส่วนใหญ่จะทำแต่เป็นวิดีโอสั้นอย่างเดียวนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคครับเราจัดการไปแล้วนะครับหนึ่งคน
First blood.
แล้วก็จัดการได้คนที่สองนะครับ
Double kill.
แล้วเราก็เป็นคนปิดฉากแล้วนะครับ อย่างไรก็ยังไม่น้อยหน้าเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนคนนี้ของเราก็เป็น เอ็ม วี พี เลยนะครับ สามารถจัดการไปได้หกคน และช่วยเหลือหกคน damage ถือว่าแรงมากเลยนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ
That's right. You think you can take me? You can't.
ก็ คลิปนี้ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็จะไปนอนแล้วเนาะ เวลาที่ผมอัดเสร็จเนี่ย เอ่อ ก็คือ เวลาห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับ แล้วเวลาที่ทุกคนดูคลิปนี้คือเวลากี่โมงครับ ฝากคอมเมนต์ เอ่อ ท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วพูดติดอ่างไป